วิธีแก้สแกน คิว อาร์ Code ใน ไลน์ไม่ได้นะครับ วิธีนั้นนะครับให้เรากดจิ้มค้างไว้ที่แอป ไลน์ จากนั้นให้กดข้อมูลแอปที่เป็นไอคอนตัว i แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เลื่อนหาสิทธิ์หรือว่าการอนุญาตประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอแล้วให้กดเข้าได้เลยครับ เข้าแล้วนะครับให้เรากดกล้องถ่ายรูป เสร็จแล้วนะครับให้เรากดเปิดอนุญาตกล้องถ่ายรูปให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ เปิดเสร็จแล้วนะครับ ถ้ากล้องถ่ายรูปนะครับ มันอยู่ในส่วนของอนุญาตแบบนี้แล้วนะครับ ให้เราลองไปสแกน คิว อาร์ Code ใน ไลน์ ได้เลยครับ อันนี้นะครับก็กลับมาสแกน คิว อาร์ Code ใน ไลน์ ได้ตามปกติแบบนี้เลยครับ เพื่อนๆนะครับสามารถใช้วิธีนี้ไปแก้ไขได้นะครับ แต่ถ้าเรานะครับแก้แล้วไม่หาย แนะนำให้ลองไปเช็คการอัปเดตใน Play Store เช็คว่า ไลน์ นะครับมีเวอร์ชั่นใหม่ให้เราใช้งานไหม ถ้ามีนะครับก็กดอัปเดตได้เลยครับ อัปเดตเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมปิดเครื่องมือถือนะครับและเปิดใหม่หนึ่งครั้งนะครับเพื่อเป็นการรีเซ็ตข้อบกพร่องในไลน์บางส่วนได้นะครับ
โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ